อ้าว มานี่มา ว้าว ประตู smart key
อะไรจ๊ะ
ทำอะไรกันเลย
เอาไปจัดของใส่ตู้เย็น
อ๋อเหรอ เอาเจนี่ไฟฉายนี่นี่ว่ะ แอบ
อ่า
อะไรหาย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้เปล่า
อยู่ที่โรงแรมผักเดฮะ
โรงแรมทะเล The Tide Resort ลูก
ใช่แล้ว
อ่าละไทรีสอร์ท
ไม่แต่มัน มันไม่กว้างขนาดนั้นเลยนะแต่
ไหนพามาดูหน่อย อันนี้ที่วางกระเป๋านี่นำไปวางกระเป๋าอย่างนี้
ใช่แล้ว
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรนะ
เออ
CJ
โรงแรมรีสอร์ทนั่งติดตักได้เลยนะครับ
เฮ้ย The Tide Resort
จะให้รีสอร์ทนะ
ติดชายหาดบางแสน
ใช่
<laughs> หนูทำอะไรเนี่ย
แต่เหรอ
อ๋อ โอ้โห ไม่ต้องล็อกหรอกลูก มา
ต้องล็อกก่อน
ไม่ต้องล็อกหรอก อันนี้เราล็อกประตูแล้วประตูมันเป็นแบบ smart card แล้วลูก smart lock อ่ะ ไปเดี๋ยวพาพ่อไปดูห้องซิว่าห้องมีอะไรบ้างลูก ไป
ตรงนี้จะเป็นบ้านใหญ่
กว้างใหญ่
บ้านใหญ่แค่นี้นะ
living room เหรอหรือ
แต่
bedroom
ไม่ใช่ดูดูใต้เตียงผิด
ได้เตียงไปดูทำไมอะลูก
โอ้ใต้เตียงมีของเล่นด้วย
ไหนมีด้วยเหรอของเล่น อ้าว ของเล่นจริงๆด้วย เต็มเลย เต็มเลยลูก ไหน
ให้แล้วดูตรง
<laughs> ใช่
เจเอาไปแอบไว้เหรอลูก
นี้สิ ไม่ให้ไม่เจเอาไปแอบไม่มี ไม่มีแล้วออกมา
เอออันนี้รถของเล่นนะ
ไหนคะ
ลุงตะคังตะคัง
ใช่
ให้เนาะ โอ้
เปิดได้ด้วย
โอ
เปิด้ได้หมดเลย
แจ๋วเลยลัมโบ กินี่คันใหญ่เลย มีไฟมีเสียงไหม
มี
กดไงอ่ะ
แต่ไม่ต้องกดตรงนี้แต่เราให้มัน เสร็จตอนเดี๋ยวเดี๋ยว
กดที่ล้อหรือเปล่าลูก เพราะว่ากดที่ล้อนะ
ไม่ให้
ไม่ใช่เหรอ
ให้กดตรงนี้
ไหนไหนอ่ะพ่อลองสิ เพราะว่ากดที่ล้อ เพราะว่าพ่อลองแล้วเนี่ย เอารถเอารถวางไว้เฉยแล้วก็กด กดล้อ กดกดโต๊ะ ใช่ปะโอ้ ดังแล้ว <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวดูห้องพักต่อเลย ไหน อันนี้ก็เป็น
กดใจเนี่ยแต่
ทีวีตู้เย็นนะมี
เอาเล่นมันไว้ตรงนี้นะ
กาทำน้ำร้อน
ได้สวย นะครับ
โอเค มี snack อะไรนะ อะไรนะครับนะ อ่ะไหน
มีตรงนี้ด้วย
อ่ะ อะไรอ่ะ กาต้มน้ำร้อน
ใช่แล้ว แต่
อืม
แต่ตรงนี้แต่ปิดไม่ได้นะ
มันปิดได้ลูกแต่ไม่ปิดกัน
แต่มันปิดไม่ได้แต่เพราะอะไร ไหน
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นกระจกเนาะ
อ้าวมันล็อก
กระจก
มันล็อก
กระจก มันล็อก มันล็อก มันมีตัวล็อกอยู่ อ่ะ อาเจ เดี๋ยวเจพาไปดูตู้เสื้อผ้าหน่อย มีอะไรบ้างลูก ตู้เสื้อผ้า
เราเราของปิดตอนนะ
โอ้ ไม่ต้องปิดหรอกครับ
ปิดของข้างเนี่ย
โอ้ จะปิดทำไมล่ะลูก
ดูตรงนี้สามารถเอาหยิบได้ด้วย
เปิดออกมาแล้วหยิบไม่ดีกว่าเหรอลูก
แต่มันมีอยู่ตรงนี้แต่มันเอา เอาอันนี้ได้ด้วยนะ
อ๋ออ่ะไป ไหนพาไปดูห้องน้ำหน่อยพาไปดูตู้เสื้อผ้าก่อนเร็วตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า
คือว่าถ้าจะเปิดประตูแล้วออกมาเป็นไฮเลยนะ
ไหนลูกอ๋อเปิดมาแล้วไฟติดเลยอ่ะเปิดเลยเปิดเลยลูกเปิดเลยให้เห็นหน่อยเปิดให้เห็นหน่อย
นี่นะ
เปิดเต็มเต็มเลย
เห็นไหม
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มัน
อ่าเปิดเต็ม
เห็นไหมมันจะมี ว่าว่าอาบน้ำนะพออาบน้ำแล้วต้องใส่ผ้านี้นะครับ
โอ้เสื้อใส่อาบน้ำนี่เหรออ่ะแล้วนี่อะไรตู้เซฟอ่ะ
ให้
ตู้เซฟอ่ามีตู้เซฟให้แล้วมีอะไรอีก
ให้ และและข้างล่างจะเป็นรองเท้าของอ่าน
รองเท้าใส่เดินชายหาด
รองเท้านะ
<laughs> ไม่ใช่รองเท้ายักษ์ใส่เดินชายหาดอ้าวที่หัวที่หัวล่ะ
ให้หัวมาจะเอา
มีถุงผ้า
เอา
ถุงผ้าอ่า
เนี่ย เอาไว้เขียนด้วยมาอีกอันนึง
รายการ อันนี้อะไรถุงกระถุงพลาสติกไว้ใส่เสื้อผ้าที่เปียก
ใช่
อ่าโอเคอ่ะปิดประตูเลยลูกปิดประตูเลยครับ อ่าโอเคเก่งมาก
คือว่า แบบมีเรื่องตรงนี้มันช่วยโรงเรียนข้างนอกโต
อ๋อนี่เป็นประตูเลื่อนนะประตูเลื่อน
ประตูเลื่อนมันแบบเป็นแบบนี้นะแต่มันต้องมีที่ล็อกด้วย
ไหน ไหน อ่ะอ่ะอ่ะลองปิดประตูหน่อยลองปิดประตูหน่อยอ้าว ปิดประตูหน่อยลูกเลื่อนเลื่อนปิดประตู ระวังมือนะ อ้าวโอเคโอเคเปิดเลยครับเปิดเลย เปิดเลยลูก อ่าเปิดเลยเปิดเลยอ้าว อ้าวมาแล้ว ไหนไหนดูในห้องน้ำนะ
ตรงนี้จะมีผ้าเช็ดตัวอยู่ข้างหลัง
ไหนอะ
นี่อันนี้
อ๋อผ้าเช็ดตัวห้องน้ำ
และตรงนี้จะเป็นผ้าโคและตรงนี้จะเป็นที่ฉีด
อ๋อสาธิตที่ฉีด
โอ้ย
อะไรอ่ะอันนี้
และตรงนี้จะเป็นของพระและตรงนี้จะเป็นที่คู่ของฉัน
อ๋อที่ชู่สองชั้น
ให้แต่ตอนนั้นมันก็ไม่มีที่คู่ใครแล้วใน
อ๋อ อ๋ออ่าอ่า
และตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำหนา เอาไปไม่หาว่าอันไหนอ่ะอันนี้ก็ได้มีต๊อกนักด้วย
อ๋อ
แต่ต้องมีถุงมือแล้วก็มีถุงมือ
อันไหนไหนพ่อดูหน่อยอ่ะชี้หน่อยชี้หน่อยชี้ไหนไหนไหนนี่
นะ นี่ถุงมือและอันนี้อันนี้และอันนี้นี่
อ๋อ หล่นแล้วลูกเอ้ยหล่นแล้วระวังแตกลูกเออ
ระวังลูกระวัง
มันเลื่อนได้ด้วย
อ่ะอ่ะเก็บเข้ามาเก็บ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้มันวูบภูมินะ
ไหน
ตะกี้ CJ กดกระจกเกือบร่วง
ไหนสาธิตให้ดูสิลูก
แล้วระวังแล้ว
อย่างนี้ไง
แล้วอาบน้ำทำท่าไหนอ่ะเต้นเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อนี่ผ้าม่านผ้าม่านกันอาบน้ำอ่ะ
โอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะเปิดหน่อยลูกเปิดหน่อยเปิดหน่อย
เดี๋ยวต้อง ออกมา
อ่ะเปิดหน่อยครับเปิดหน่อย อ่ะเร็ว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 มาแอบอะไรอย่างงี้ อ่ะเปิดเปิดเปิดให้สุด เออเปิดให้สุดอ่ะไหนละอ่างอ่างแล้วนะ
ไอ้ตรงนี้จะเป็นที่ล้างมือ ตักขึ้นมามันคือยุกไม่ยาก
อ๋อก็ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะอย่าปีนนะอย่าปีนนะครับอย่าปีน
จะลุกไม่ได้
ปลั๊กไฟต้องระวังนะลูก
อย่าปีนลูกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอย่าปีนอย่าปีน
อืม
และตรงนี้จะเป็นของเราและตรงนี้จะเป็นที่ของเรานะและอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยดูเหรอ
อ๋อ สบู่น่าจะสบู่แล้วลูก สบู่
แล้วมีไข่ตรงนี้นะแต่
อืม
แต่ต้องปิดไข่ตรงไหนปิดตรงไหน
อืม ไหนไหนไหน
ตรงนี้หรือเปล่า
ทำอะไรเอ่ย
ตรงนี้
วันนี้เรามาแบบเตียงเสริมนะ สี่คน อ้าวไฟสวิตช์ อ่ามีไฟโคมไฟโคมแต่ละที่จุด อ่ะไปเดี๋ยวเราพาพาไปไปดูข้างนอกหน่อยลูกไปเจพาไปดูข้างนอกประตูข้างหน้า
ไปเดี๋ยวจะมีที่ของสวย
ไม่ได้อยู่หนูมา
เดี๋ยว
อ่า
แม่บ้า มาตัดแล้ว
อ่าลูดก่อนลูดก่อนลูดประตูก่อน นี่ติดห้องติดหน้าหาดเลยนะห้องแรกติดหน้าหาดเลย
นี่ไง
ระวังซี่ไม้นะลูก
โอเค
ก็ทำแบบแบบนี้นะ
โอเค
แต่มันสูงได้ตกตายเลยนะ
เออมันสูง
ใช่ เออ
นี่ลาว
เออ ปิดประตูก่อนนะ
อ่ะ อ่ะปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวแอร์ออก อ่าโอเคไม่มีล็อกลูกไม่มีล็อกเขาไม่ล็อกจากข้างนอก อ่ะ ห้องก็จะเป็นแบบนี้นะติดชายหาดเลยเนาะหันหน้าออกหาดเลยนะห้องของเรา
ห้องของเราก็จะมีหักไม่น้ำนะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเข้าไปดูสระว่ายน้ำ
ไม่น้ำอยู่ตรงไหนเอาไปเถอะ
โอ้โหเสียงเรือนี่นะเจ
เอาให้น้ำเปิดดู นู่นนะ
ไหนอ๋อนู้นมันหุ่นปลาโลมาลูกอันนี้คือหน้าโรงแรมเราอยู่เราอยู่ห้องริมหน้าโรงแรมอะเนาะ อ่า
เขาแจกเวลาเล่นกันเลยแล้ว
อะไรมีเรือเจ็ตสกี อ่าเดี๋ยวค่อยไปเล่นทะเลลูกตอนนี้เดี๋ยวเรา เตรียมตัวเล่นทะเลแหละเนาะ
อ่ะ
อ่า อ่ามามา bye bye เอฟ ซี ก่อนลูก bye bye
ไม่ไม่เอพี
bye bye เอฟ ซี เนาะแล้วเดี๋ยวเล่นทะเลกันเนาะ bye bye ไปที่ลูก bye bye
ไม่ได้แต่มันจะมีตรงนี้ด้วยนะ
<laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบและเจ๊วางรถไว้ตรงนี้ด้วย
เอาเหรอ โอเคโอเคเอา bye bye เอฟ ซี อีกรอบหนึ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 เอออ้าวไปไหนกันเนี่ย
ไปหาแม่น้ำกันครับ
ว่ายน้
โอ้ไปหักไปน้ำกันครับเหรออ้าวแล้วเจ
จะต้องไปหาแม่น้ำแต่จะเอาห้าเฮ็ดตัวหัวไรถูกต้องหวยใน
แล้วทำไมต้องคุมหัวล่ะลูก
ถ้าเจ๊จะ
โอ้ยไม่เป็น
ให้มาปวดมาก
อ๋อให้มันสวยเหรอสวย
ให้มันสวย อ่าไปไปไป
อ่าป่าป่าดูมีมีน้ำพุด้วยนะ แล้วก็มีสไลเดอร์
เออ เออไปไปเดี๋ยวไปดูก่อนนะพูอ่ะเดี๋ยวถึงสระเดี๋ยวถึงสระก่อน
เออจะกล้าเล่นสไลเดอร์หรือเปล่าไม่รู้
เอออาเจอาเจรีบไปลูกอารีบไป
ไปล้างตัวตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ใครจะเอาแว่นแม่
อ้าวเจ ไหนเจเอาแว่นเปล่าเอาเสื้อชูชีพด้วยเปล่าลูก
เอาเอาผ้าหูคีบ
อ่าเอาหยิบเสื้อชูชีพเลยดึงขึ้นมาเลยลูก
ไม่ต้องใส่แว่นลูกเดี๋ยวแว่นเข้าแว่น
เอา
อ่าดึงขึ้นไปเลยลูก
เจ๊จะไม่นำน้ำ
อ้าวเหรอ
ใครเจ๊จะมันไม่ใครนั่นน้ำแต่
อ่าเสื้อชูชีพเอาของอะไรเอาคาเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้นะ
นะ
อ๋อ
ดึงขึ้นมาเลย
หนูเอาตัวไหนอ่ะเจ
อ้าวดึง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 
เอาตัวนี้แล้วต้องเอาตัว
อ่ะ
ตัวนี้ดีกว่าลงลองตัวนี้ก่อน
นู้น
อ่าเดี๋ยวใส่ชูชีพ
แต่เปิดแดงหีอีก
โอ้ยต้องล้างตัว
เว้ยเย็น ไม่เย็นเท่าไหร่ลูกสบายสบาย
อ้าวล้างตัวหน่อยล้างตัวหน่อย อ่ะเจ๊เปิดเลยเปิดเลยลูก
อืมดูก็ได้ลูก นู่นนู่นนู่น
เปิดเลยแล้วจะลงสระ อ่าเปิดเลยเปิดเลย
จะไม่ต้องเปิดตัวน้ำตักเลย
ไม่เป็นไรเปิดเลยลูกเปิดเลย
เจ๊ต้องใส่เรียงหัวเปียกนี่แหละ
อ่าเปิดหนึ่งสองสามเปิดเลยหมุน
ล้างไอ้เจ๊อย่าวิ่งเลยวิ่งห้ามวิ่ง
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่ปลอดภัย
นี่ห้ามวิ่งเลยลูกหูลื่นหูกระแทก
จะให้เอาน้ำไปเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปถอด
อ่าแล้ว
ไอ้พ่อตามมาไหม
อ่ะ อ่าเร็ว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 
อ่าอันนี้นี่ วางรองเท้านี้แล้วก็ไปกับแม่เลย
อ่ามามามา
นี่ของเจ๊เหรอ
อ่าใช่
ถอดรองเท้าลูก
เอาถอดรองเท้าไปกับแม่สาเด็กไป
ถ้าเด็กอยู่ตรงนู้นที่มี
อ่า
ใช่ไปลงตรง
น้ำพุ
อ่าไปไปไปอ่านู่นเลยอ่านะเดี๋ยวพ่อไปล้างตัวนะไปเลยลูก
นู้นไป
อ่ะเดี๋ยวเราไปล้างตัวก่อน แล้วเดี๋ยวมา เล่น น้ำว่ายน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ตรงนี้นะครับสไลเดอร์สไลเดอร์ให้ลงมา ลงมาโอเค โอเค ตรงด้านขวามือของสระน้ำก็จะเป็นเอ่อฟิตเนสนะครับฟิตเนส ก็เข้าไปออกกำลังกายกันได้เลยนะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันก่อนครับ ไอ้ลูกเป็นไร
เอ็นถ่ายจะฟองน้ำหน่อย
ไหน
เอ็นถ่ายอย่างนี้หน่อย
ไหน อ่าถ่ายฟองน้ำเหรอ หนึ่งสองอ้าวถ่ายแล้ว อ้าวเจเล่นอะไรอะลูกเอ้ย
น้ำปี๊บ
มาหาแม่หน่อยไหม
น้ำปี๊บ
ถ่ายกับแม่ไหมมาถ่ายรูปกับแม่
เล่นน้ำปี๊บ
เล่นน้ำพุน้ำพุไม่น้ำปิด เล่นน้ำพุน้ำพุนี่อะไรภาษาอังกฤษอะฮะ
เรามาจะฟ้องอะไร
น้ำตกน้ำตก
เอาพูดอะไรลูก อะไร
ทำไมน้ำพุมันขนาดนั้นเนี่ย
เยอะมากเลย
เออ
โอ้ยโอ้ย
ดูเป็นเพื่อนน้องไบร์ทน้องไบร์ทอยู่ข้างหลัง
เอาเพื่อนนั่งใบไหนเล่นนั่งใบหน่อย
เออเล่นน้อง
ทำไมตาตอนนี้
อะไรเนี่ย
ว้า
เว้
เป็นไงล่ะ
ยสนุกไหม สนุกจ้ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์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 กับแม่กดไลค์กับแม่เอ้
กดไลค์ยังกดไลค์ยัง กดไลค์เอ้ยสนุกสนุก
ไอ้น้ำจ๋าหัว
เอากดไลค์ทีนึงหนึ
กดไลค์ทีนึง่เจ
งสองกดไลค์
เจกดไลค์
เจ๊กดไลค์กันลูกกดไลค์หันมาหน่อยหันมา
อ่ะกดไลค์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 ใส่ใส่กล้องกดไลค์ใส่กล้อง
ใส่ออกเนย
ตาปอปอจ๋า
จะจมแล้วบอกจะจมแล้ว
อ้าวพอ
อ่าไปไปเดี๋ยวพ่อไปนั่นก่อนนะเก็บกล้องเดี๋ยวเล่นน้ำกันต่อ
อ่ะ